สวัสดีคุณครูและเพื่อนๆทุกคนนะคะ ดิฉันนางสาวปวรัตน์ กาจุนศรีเลขที่ สิบ นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า โรงเรียนไซเดี่ยววิทยา สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระแก้ว วันนี้ดิฉันจะมาพูดให้ความรู้ในเรื่องของวรรณคดีไทย เป็นวรรณคดีที่ทุกคนคุ้นชื่อเป็นกันอย่างดี นั่นก็คือเรื่องสังข์ทอง สังข์ทองเป็นวรรณคดีไทยประเภทนิทานคำกลอนที่ทำให้ความสนุกและให้ข้อคิดในการใช้ชีวิต โดยเนื้อเรื่องเริ่มจากพระสังซึ่งเป็นโอรสของพระราชา ประสูติอยู่ภายในหอยสังทำให้ถูกมองว่าเป็นสิ่งอัปมงคล และถูกขับไล่ออกจากวังตั้งแต่ยังเล็ก พระสังใช้ชีวิตอย่างยากลำบาก แต่ภายในกลับเป็นผู้ที่มีจิตใจดี ฉลาดและมีความสามารถ ต่อมาพระสังได้ปลอมเป็นชายรูปหนึ่งที่มีชื่อว่าเจ้าเงาะ เพื่อเข้าร่วมการแข่งขันเลือกคู่ของพระธิดา แม้รูปลักษณ์ภายนอกจะไม่น่ามองและถูกดูหมิ่นจากผู้อื่น แต่พระสังก็แสดงให้เห็นถึงความสามารถทำสิ่งที่ยากลำบากได้สำเร็จ จนในที่สุดพระสังได้เปิดเผยตัวตนและเป็นที่ยอมรับ คุณค่าจากวรรณคดีไทยเรื่องสังข์ทอง คือการไม่มองคนจากภายนอก เพราะรูปลักษณ์ภายนอกไม่ได้บอกถึงคุณค่าภายใน นอกจากนี้ยังสอนให้เห็นถึงความอดทน ความกตัญญู และความดีที่ย่อมชนะอุปสรรคปัญหาต่างๆ ได้ในที่สุด วรรณคดีเรื่องสังข์ทองไม่ใช่ไม่ใช่วรรณคดีที่ให้เพียงแค่ความบันเทิงเท่านั้น แต่ยังให้ข้อคิดที่นำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ โดยสอนให้เรารู้ว่า เราไม่ควรมองคนจากที่ภายนอก ควรมองคนจากที่การกระทำและจิตใจ สุดท้ายนี้ดิฉันหวังว่าวรรณคดีไทยอย่างเช่นเรื่องสังข์ทอง จะยังคงมีความหมาย และสามารถนำข้อคิดที่ได้รับไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ ขอบคุณค่ะ